ครับสวัสดีครับครูอาจารย์เพื่อนกัลยาณมิตร ที่รักพระสมเด็จศรัทธาพระสมเด็จครับ วันนี้จะมาชมองค์ที่หกครับที่ตามที่ว่าไว้เป็นเนื้อดิน เป็นเนื้อดินสุโขทัยครับเป็นเนื้อดิน ที่ว่าแม่เล็กทำปฏิกิริยากับแม่เล็กครับนี่ครับ องค์นี้ครับเป็นเนื้อดินสุโขทัย เป็นเนื้อดิน ดินล้วนๆเลยองค์นี้ครับ แต่องค์นี้เดี๋ยวองค์ต่อไปคือนี้พงเกสรครับนี่นี่ เหนือพงเกสรแก้พงเกสร ครับแต่องค์นี้นี่เป็นเหนือดินเดี๋ยวดูเหนือดินข้างในครับ ครับเหนือดินสุโขทัยครับนี่ขนาดชิ้นเล็กๆแต่นิดเดียวนะ นี่ครับมีปฏิกิริยากับแม่เหล็กเลยครับ ครับดู ชิ้นนิดเดียวนะ มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กเป็นดินที่ว่ามีแร่มีธาตุเหล็กอยู่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชร ยุคต้นครับองค์นี้นี่เป็นยุคต้นต้นเลย พิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรแม่พิมพ์นี้จะเป็นแม่พิมพ์ไม้นะครับเป็นแม่พิมพ์ไม้ ยุคแรกๆสุโขทัยกำแพงเพชรความสวยความงามไม่เหมือนยุค ปลายครับ สุโขทัยกำแพงเพชรนี่อกจะร้องกับ ใบหน้าจะเลี้ยมกับเกตเรียวยาวเส้นสุ่มตรงนี้นี่จะหักหน่อยทั้งเราออกมาโดยเฉพาะเกตนี้จะพาดทุมครับเกตนี้จะพาดทุมขึ้นมาเลยครับ สุโขทัยกำแพงเพชรครับ ครับนี่เหนือดินครับเหนือดินส่วนที่แตหักไปเลยครับ ส่วนที่แตหักภายในนี้จะมีดินเจ็ดโป้งดินเจ็ดป้าดินเจ็ดทาดินเจ็ดซาครับจะมี มี แร่เล็กไล่กันครับ นี่เหนือดินส่วนภายในนะครับที่ส่วนที่แตหักครับ ครับนี่ส่วนนี้กับส่วนที่แตหักเช่นกันครับเป็นเหนือดิน ครับ ดินเรื่องดินสุโขทัยครับ นี่กายภาพภายนอกภายผิวผิวข้างนอกครับ ตรงนี้เกตพาดชุมครับนะนี่เกตพาดชุมไว้ นี่จะมีแร่เล็กๆครับ เล็กเป็นแร่เล็กน้ำผีนะครับ ครับที่ใบหน้านี่ครับใบหน้าเป็นเลี่ยมนะครับ ก็จะมีแร่เล็กๆเช่นกันครับ ส่วนคนนี้นี่เป็นแร่ดอกมะขามนะครับนะนี่แร่ดอกแร่ดอกมะขาม นี่ที่ใบออกใบออกครับนี่ออกร้องครับ ส่วนออก ลงพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนี่ครับ นี่ส่วนนี้รอยที่แตะ ก็เห็นเหนือในก็เห็นเหนือในเป็นดินสีเหลืองเลยครับนี่ ยุคต้นเลยครับตรงนี้นี่เป็นยุคต้นแม่พิมพ์หมายเผา ยุคแรกๆของการสร้าง หลวงปู่โตเลยครับยุคสองสี่เก้าห้าสองสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าครับ ประมาณนั้นครับถึงสองพัน สี่ร้อย พิมพ์นี้ ก็สร้างยุคแรกๆนี้จะเป็นแม่พิมพ์หมายส่วนมากครับ ครับนี่นี่ด้านด้านด้านล่างของพระนะครับนะอ่าจะมีดินเจ็ดโป้งดินเจ็ดป้า สีแดงครับ สีแดงก้อนนี้เป็นดินเจ็ดโป้งกับไม่ไม่ใช่ดินกำแพงสุมกอนะครับน้ำปลอมมัน สีนี้จะไม่เหมือนกัน เนื้อเนื้อก็จะไม่เหมือนกันครับ ดินเจ็ดป้าครับ สีเขียวดินเจ็ดป้า นี่ส่วนที่เรื่องเรื่องก็ภายในที่รอยเตอร์แตะอักลงมาก็เห็นเหนือข้างในครับ นี่แหละครับเล็กไล่ เล็กไล่ไผ่ดำกับอันนี้ครับเป็นเล็กไล่ไผ่ดำ ไอ้ก้อน พงพุทธคุณของหลวงปู่โตกับพง วิธิเจปัตตมังกรีมิสิงเฮมหาราชพงพุทธคุณคือก้อนนี้นะครับนี่นะ นี่ก็เม็ดแหล่กันครับ ครับนี่ส่วนที่แต่ฮักเช่นกันครับที่แตะเอาไปสีเหลือง เหนือข้างในสีเหลืองข้างนอกนี่จะเป็นสีช็อกโกแลตผิวนี่สีช็อกโกแลตครับแต่เหนือในนี่จะเป็นดินเหลืองเป็นดินนะครับนี่ ดินสีกว่าดินสีเทาดินสีน้ำตาล ดินสีขาวก้อนพงพุทธคุณแร่เล็กไล่ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ดูพงเกสรครับให้เห็นเหนือพงเกสรแท้ๆเลยครับ